น้องงวดที่แล้ว แล้วก็งวดนี้นะคะก็มาขอใหม่นะคะต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชม
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอโชคกับป้าจันกันนะคะ
เห็น5เนี่ย54เนี่ย
54
ป้าจันก็ถักปุ๊บก็เห็นตัวเลขปั๊บเลยนะคะท่านผู้ชม เห็นเป็น54ตัวนี้เลข5ใช่ไหมคะ
เลข5
เลข4อยู่ตรงไหนป้าจัน
เลข4อยู่ตรงนี้
เลข4
น้ำทิพย์54เตะ ใช่มือมั้งบเล็บ
อืม
มันอ่ะ
อืม
54
เห็น54แล้วป้าจัน
เห็น54
วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเวลาเที่ยงตรงนะคะป้าจันก็ พามาขอโชคขอลาภนะคะที่ต้นตะแบกป่าแห่งนี้นะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาป้าจันก็ได้มาขอนะคะตรงต้นตะแบกป่าแห่งนี้นะคะ แล้วก็ได้ตัวเลข75ไปนะคะ ที่แอดมินได้ลงคลิปไปเมื่องวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ก็มาขอต่องวดนะคะ ก็ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมก็เห็นตัวเลขเป็น5แล้วก็4ตรงนี้ใช่ไหมคะป้าจัน ตรง4ตรงไหน
สีตรงนี้นี่ติดกันเลยอ่ะ
4 ตรงนี้ ตรงนี้เลข5ใหญ่ๆเนาะ
เลข5 ใหญ่
แล้วก็ตรงนี้เป็นเลข4
เลข4
เลเซียตู้
เลข4ตู้
อืม
นี่ป้าจันงวดก่อนเห็นจุดไหนคะป้าจัน
ตรงนี้นี่
อ๋อข้างล่างบอกอ๋อรอยเก่าเนาะ
เมื่อก่อนข้างล่างจะรอยเก่า
เลขตัวเก่า
อ๋อ ตัวเลขยังอยู่ไหมคะป้าจันงวดก่อนนะ ป้าจันยังอยู่ไหมคะป้า
อยู่เลยเนี่ยตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
อ๋อไหนจุดไหนคะป้าแอดมองไม่เห็นเลย
นี่ 5นี่เลข 7นี่57
อ๋อ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมรอยเก่าก็งวดที่ผ่านมาป้าจันก็มองเห็นเป็น5กับ7นะคะ วันนี้ก็เลยมาขอต่องวดนะคะ แต่ว่าตอนที่ป้าจันมาขอ งวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่ได้มาขอกับป้าจันตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมแอดก็ได้แต่จากต้นพอกจากป้าจันนะคะ งวดที่ผ่านมาจากต้นพอกของป้าจันก็มี754นะคะ ก็เข้า2ตัวนะคะ 7557นะคะแต่ว่าตรงจุดนี้แอดก็ไม่ได้มานะคะเพราะว่าแอดไม่อยู่ค่ะวันนั้นนะคะ
แบบไหน
วันนี้ก็เลย มาขอกับป้าจันดูอีกนะคะ วันนี้ถากข้างบนนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับป้าจันนะคะว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ วันนี้ป้าจันก็มองเห็นเป็น54ใช่ไหมคะป้าจันใช่ไหมคะ
เป็น54
54 2ตัวเนาะป้าจัน
2ตัว
ไม่รูปแป้งบอกป้าจันเนี่ย
แล้วลองลบดู
อ๋อจ้ะ
งวดที่แล้วนะคะ ก็เห็นแบบไม่ต้องทาแป้งเลยนะคะทาขึ้นมาก็เห็น75เลยนะคะ งวดที่แล้ว หลังจากทาแป้งก็ไม่เห็นนะคะ งวดนี้ หลังจากที่ทาค่ะก็เห็นเป็น54นะคะ แล้วก็ ลองทาแป้งดูนะคะ ว่าจะเห็นตัวเลขหรือเปล่า
ถ้าไม่เห็นก็เอา อังกร มันแต่ก่อนแหละ
จ้ะ
ยังไม่ขึ้นเนาะป้าจันเนาะ
ไม่ขึ้นเลย
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับป้าจันนะคะ เพราะว่าป้าจันก็ลูบแป้งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นตัวเลขขึ้นนะคะ
เลข5ตัวใหญ่มากเลยตรงนี้
อ๋อเลข5ขึ้นมาแล้ว
เลข5
แอดมองเห็นเหมือน95เลยเนาะ เดี๋ยว โอ้ยมือจะสั่น <laughs> ตรงไหนแล้วเมื่อกี้
คือยังไง
เดี๋ยวจ้าโทรไม่กระดัดตัว น่ะ
คือยังไงตอนชวน
เห็นเป็นตัวไหน เอ้ยเมื่อกี้แอดเห็นตรงไหนเนาะ พอนั่งมองแล้วไม่เห็น
คือยังโทรศัพท์ไหม
โซ่เนี่ยใช้แก้ใบ
นี่ตรงนี้เหมือนมีตัวเลขเลยนะ ตรงนี้เหมือน6กับ5นะ โอ้ โดนรอยแป้ง โอ้ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วไม่ใช่6นี่9ตัวใหญ่9กับ5นะคะ วันนี้แอดก็เห็นแต่95นะคะท่านผู้ชม ตรงข้างบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เหมือนเลข9นะคะ ข้างหลังเป็นเลข5นะคะ ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็น95นะคะ แต่ว่าเลขของป้าจันก็54นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณป้านะคะ จากปู่ตาจัสระนะคะท่านผู้ชม ค่ะป้าจันสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะงวดที่ผ่านมาถูกเยอะไหมคะป้าจัน
ถูกไม่เยอะเราได้70 บาท
ได้70 บาท
จ้า
อ๋อคือได้จากต้นพอกเนาะป้าจันเนาะ
มาจากท่านพ่อจากตะแบกป่า
อ๋อจากต้นตะแบกป่าด้วยนะคะท่านผู้ชม
จ้ามันเข้ากัน
วันนั้นที่ป้าจันขอจากตะแบกป่าแอดก็ไม่อยู่เนาะป้าจันเนาะ
ไม่อยู่
ค่ะแอดไม่อยู่นะคะพอแต่ว่าจากต้นพอกแอดก็ได้ถ่ายคลิปกับป้าจันนะคะวันนั้น ป้าก็มองเห็นเป็น754นะคะ ก็ถูกเยอะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมพอได้นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะให้ป้าจันมาขอโชคกับปู่ตาดูนะคะ
ขนาดบ่ มันคุยมือเตงเคย
อ๋อ เมื่อเช้าป้าจันมาขอแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
แล้วหลบเลย
อ๋อเอาของมาเซ่นไหว้ปู่ตาเนาะ แต่ว่าตอนนี้ของก็กินเรียบร้อยไปหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม ตากับยายกินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาส่องโชคกับป้าจันดูนะคะ ไหนเห็นจุดไหนบ้างคะป้าจัน
เห็นข้างล่างแต่มันไม่มีไม่เห็น
นี่นะคะท่านผู้ชมเนื่องจากวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ
อ๋อ
แอดมินนะคะก็ พาป้าจันนะคะตระเวนขอโชคขอลาภนะคะใน บริเวณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ ที่วัดเรือล่มแห่งนี้นะคะ
ตัวเลขหายใช่ไหมคะป้าจัน
จุดต่อไปนะคะที่ป้าจันจะขอโชคขอลาภนะคะก็คือที่หินปู่ตานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกับ
ไหนจุดไหนคะป้าจัน
ป้าจันกันนะคะ
อันนี้ ตรงนี้นี่
เห็นข้างล่างเนาะ
รู้สึกว่าป้าจันจะเห็นตัวเลขแล้วนะคะท่านผู้ชม
เห็นเป็นตัวไหนคะป้าจัน
ตรงนี้772นี่
อ๋อเห็นเป็น7กับ2เนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับป้าจันนะคะ ป้าบอกว่าเห็นเป็น72นะคะ
นี่7ตัวใหญ่
อ๋อ7ตัวอ๋อ7ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
72 ก็36 36ข้างล่าง
อ๋อ72กับ36
ในตรงไหนคะป้าจัน ในตรงไหน72ในตรงไหน36
นี่เลข7เลข7ตัวใหญ่นะเลข7เลข2
อ๋อ
36อยู่ตรงไหนคะ
นะดูก่อน ตรงนี้ นี่เลข3เลข6
อ๋ออยู่ข้างล่างอีก
36
อ๋อ36อยู่จุดนี้เนาะป้าจันเนาะ เอ็ดมองไม่เห็นเลยค่ะป้าจัน
พึกบ้านล่องเคย 36
อ๋อเมื่อเช้าชัดใช่ไหมคะป้า
ชัดเลย
อ๋อ
72กับ36
แล้วตอนนี้ไม่ค่อยชัดบ่ป้า
ตัวนี้มันไม่ชัด
อ๋อ เอ็ดก็มองไม่เห็นค่ะ แต่ว่าป้าก็บอกว่าเห็นเป็น36นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ
ชัดจริงๆนะ36ไหว้เสร็จก็เห็น72กับ36
อ๋อ
เมื่อเช้าป้าจันนำเครื่องเส้นไหว้มาไหว้ปู่ตาใช่ไหมคะ
จาก
จ้ะ
อ๋อวันพระนะคะป้าจันก็นำเครื่องเส้นไหว้มาเส้นไหว้ปู่ตานะคะ แล้วก็เห็นตัวเลขตรงจุดนี้นะคะ เห็นเป็น72กับ36นะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ ลองส่องดูนะคะว่าเห็นเหมือนกับป้าจันหรือเปล่านะคะ รบกวนป้าจันชี้ช้าๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้มองตามอีกนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวก่อน
จะ ลองมองดูนะคะท่านผู้ชมว่าจะเห็นเป็นตัวเดียวกันกับป้าจันหรือเปล่านะคะ หรือว่าเห็นแตกต่างเป็นตัวไหนนะคะ
แต่เลข เลขมันไม่ใหญ่มันเล็ก เล็กมากเลยนะ
อ๋อค่ะ
มองเห็นเมื่อเช้า
36เลยเล็กกว่า
เล็ก
อ๋อแต่
72กับ36
ไหนคะป้าจุดไหนคะรบกวนชี้ให้ดูนิดนึง
เสียจอกเตีย นี่ ป้าว่านี่แหละ72นี่นี่7อันนี้2
จุดนั้นเนาะป้านะ
72
อันนี้72
ค่ะ
36 อยู่ข้างล่างแต่
36
ดูไม่เห็น เช้ามันเห็นชัดเลย
อ๋อค่ะ
วันนี้จากปู่ตาก็เห็นเป็น72กับ36เนาะป้าจันเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าปู่ตาจะให้โชคนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมหลังจากขอโชคขอลาภกับปู่ตาเสร็จก็มาขอจาก หินยายนะคะท่านผู้ชม พอดีเมื่อกี้แอดก็มองเห็นตัวเลขสะดุดตานะคะ ตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ตรงนี้เป็นเลข5นะคะ ข้างหลังเป็นเลข4นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเลข9อีก ดูไปดูมาก็คล้ายๆเลข9นะคะ ถ้า3ตัวก็954นะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ ยิ่งส่องยิ่งมองก็ยิ่งเห็นตัวเลขเยอะนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองด้วยนะคะไม่ต้องเชื่อแอดนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าแอดก็ยิ่งส่องยิ่งเห็นตัวเลขนะคะ แต่ว่าที่ชัดที่สุดก็มี54นะคะ5445นะคะ ดูไปดูมาเลข9ก็ชัดเหมือนกันนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเลข9ตรงนี้เป็นเลข5ตรงนี้ก็เป็นเลข4นะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะ ก็ส่งไปด้วยกันนะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ
โอ้ยหาเกยโบเจ็กซี